ปอร์เช่คือแบรนด์รถยนต์ที่โดดเด่นในด้านความสปอร์ต มันได้รับความนิยมจากทั้งในแง่ของงานดีไซน์ สมรรถนะ และด้วยชื่อเสียงจากการเข้าร่วมแข่งขันรายการต่างๆ เฟอร์ดินานด์ ปอร์เช่ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ปอร์เช่เกิดในปี 1875 ในเมืองมัฟเตอร์สต็อก ซึ่งเป็นเมืองเล็กในจักรวรรดิออสเตรีย เขาออกแบบรถยนต์คันแรกของเขา นั่นก็คือ Porsche P1 มันเป็นรถม้าที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ตามมาด้วย Lohner Porsche Mixed Hybrid ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์สันดาป ในที่สุดเฟอร์ดินานด์ก็ถูกเกณฑ์เข้ากองทัพ ผลงานของเขาเตะตาฮิตเลอร์ จนว่าจ้างปอร์เช่ให้มาทำงานในโครงการ Volkswagen Beetle รถยนต์เพื่อประชาชน ในปี 1934 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เฟอร์รี่ ปอร์เช่ ลูกชายของเฟอร์ดินานด์ ปอร์เช่ เข้ามาบริหารบริษัทและสร้างเป็นรถ Porsche 356 ขึ้นมา หลังจากโมเดลการผลิตรุ่นแรกอย่าง 356 ซึ่งกลายมาเป็นเรือธงของแบรนด์ มันก็ถูกแทนที่ด้วยรุ่น 911 ซึ่งมีเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบอันทรงพลังติดตั้งอยู่ด้านหลัง บวกกับการออกแบบแบบ Fastback มันได้ถูกเปิดตัวในปี 1963 และได้สร้างความฮือฮาจนกลายเป็นรถยนต์ที่ขายดี แม้จะมีราคาตั้งไว้ที่ 6,000 ดอลลาร์ก็ตาม ซึ่งถือว่าสูงมากในยุคนั้น รุ่นนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จอันโดดเด่นของบริษัทในโลกของซูเปอร์คาร์ ในขณะที่ Porsche คว้าเกียรติยศกลับบ้านในการแข่งขันหลายรายการ Porsche 911 ได้รับการกล่าวว่าเป็นรถที่มีรูปทรงอันสะดุดตาและเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ เกิดเป็นรุ่นย่อยอีกมากมาย อาทิเช่น Carrera มาจากภาษาสเปนซึ่งแปลว่าการแข่งขัน แน่นอนว่ามันได้รับแรงบันดาลใจจากชื่อของรายการแข่งขันนั่นเอง Carrera 2.7 RS เปิดตัวในปี 1973 นักสะสมหลายคนมองว่านี่คือ 911 คลาสสิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล รุ่นเทอร์โบที่มีหางเหมือนกับปลาวาฬและปล่องล้อหลังขนาดใหญ่ ในปี 1974 Porsche 911 Turbo คันแรกเปิดตัวด้วยเครื่องยนต์ 3 ลิตร 260 แรงม้า กับสปอยเลอร์หลังที่มีขนาดมหึมา รุ่น 993 ที่เปิดตัวในปี 1994 เป็นรุ่นสุดท้ายของ 911 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ หลังจากนั้นตามมาด้วย 996 997 และ 991 โดยแต่ละรุ่นมีการปรับปรุงด้านพละกำลัง ขนาด ความสะดวกสบาย และประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นกว่าเดิม รุ่น GT ได้เน้นการขับใช้งานในสนามแข่ง ตัวรถมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีกว่า รุ่น RS มาจาก Rennsport หรือภาษาอังกฤษก็คือ Racing Sport นั่นเอง ขณะที่รุ่น T เป็นรุ่นที่ลดน้ำหนักให้ลดลง สรุปแล้วเราจะเห็นได้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีระดับสมรรถนะและสิ่งอำนวยความสะดวกที่แตกต่างกันไป ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุณเป็นสายกินลมชมวิว และชอบในการเปิดหลังคา ก็ยังมีหลายรุ่นให้เลือกสรร อย่าง Cabriolet ซึ่งเป็นหลังคาผ้าใบ หรือว่าจะเป็น Targa รถกึ่งเปิดประทุนโดยมีกระจกบังลมหลังกั้นไว้อยู่ หรือจะเป็นรุ่น Speedster ซึ่งได้แรงบันดาลใจจาก 356 ตัวคลาสสิก ซึ่งรุ่นนี้ก็ผลิตมาจำนวนไม่มาก นับจากจุดเริ่มต้นมาถึงปัจจุบันนี้ 911 มีมาถึง 8 Generation แล้ว โดยแต่ละซีรีส์ก็จะมีหมายเลขรหัสกำกับไว้ สำหรับรุ่นปัจจุบันนั่นก็คือซีรีส์ 992 นับเป็นรถสปอร์ตระดับตำนานที่ได้รับการส่งต่อ DNA มาอย่างยาวนานถึง 6 ทศวรรษเลยทีเดียว Porsche ยังคงมุ่งเน้นการออกแบบไปที่หลักสรีรศาสตร์แอโรไดนามิก รวมถึงปรับปรุงเครื่องยนต์ที่ Porsche ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาจุดต่างๆแบบเล็กๆน้อยๆในทุกๆปี จนทำให้มันเป็นรถยนต์ Production Car ที่เร็วที่สุดในสนามเนอร์เบอร์ริง ในปีนี้เองเราก็จะเห็นว่ามีการเปิดตัวทั้งรุ่น Dakar และรุ่น 911 ST ผลิตมาเพื่อวาระ 60 ปีของรุ่นนี้โดยเฉพาะอีกด้วย สำหรับในเมืองไทยเราก็มี 911 Carrera GTS ซึ่งถือเป็นรุ่นครบรอบ 30 ปี Porsche ประเทศไทย มีผลิตออกมา 7 สีตามธรรมเนียมของวันต่างๆ ทั้ง 7 วัน เมื่อมองถึงภาพรวมแล้ว เราก็คงไม่แปลกใจ หากผู้คนพูดถึง Porsche หลายๆคนก็จะนึกออกถึงรูปทรงอันโดดเด่นของรุ่น 911 ซึ่งถือเป็น First Impression ที่ผู้คนยังคงนึกถึงเมื่อได้ยินชื่อรุ่นนี้ และมันจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของตำนานของยนตกรรมที่ยังตราตรึงหัวใจผู้คนทุกยุคทุกสมัยเสมอมา แล้วคุณล่ะครับ มีความประทับใจอะไรกับรุ่น 911 กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกเล่ากันนะครับ